ในระบบ General Ledger เมนู GL Data Entry ที่หน้าต่าง Post GL Sum การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Post GLSum เพื่อทำการโพสต์ข้อมูลการบันทึกบัญชีของเมนูบันทึกจากระบบต่างๆ เข้าระบบบัญชีแยกประเภท ซึ่งการโพสต์รายการแบบรวมรายการจากระบบอื่นๆ หลายๆ รายการ มาบันทึกบัญชีที่ระบบแยกประเภทเพียงหนึ่งรายการเท่านั้นนะคะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลนั้นนะคะ สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะมีการ Post GL แบบ sum ได้นั้นนะคะ จะต้องมีการกำหนด option ตั้งแต่แรกก่อนนะคะ ว่าต้องการใช้แบบ Post GLSum นะคะ โดย option ดังกล่าวนั้นนะคะจะอยู่ในระบบ Enterprise Manager เมนู GL Setup นะคะ และที่หน้าต่าง GL Option ค่ะ โดย GL Option นั้นนะคะก็จะมีปุ่มหรือมีคอลัมน์รวมกับแยกนะคะ กรณีที่ใช้แบบ Post GL แบบ sum นะคะ ในช่องรวมต้องทำการคลิกเลือก หรือคลิกในเมนูนั้นๆนะคะ เพื่อทำการเลือกว่าต้องการ Post GL แบบ sum ค่ะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Save นะคะ เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะก็มาดูในส่วนของวิธีการ Post GLSum ค่ะ ในการ Post GLSum นั้นนะคะ เริ่มจาก Date Option ทำการระบุช่วงวันที่ที่ต้องการดึงข้อมูลมา Post GLSum นะคะ ยกตัวอย่างเช่นใช้เป็น today นั่นคือใน 1 วันนะคะ มีการคีย์ข้อมูลหรือใน 1 เดือน มีการคีย์ข้อมูลยกตัวอย่างนะคะ เป็นข้อมูลการขาย ขายอาจจะมีการขายแบบเดิมซ้ำๆนะคะ หลายๆ รายการ แต่ต้องการ Post GL เพียงแค่ใบเดียวต่อ 1 ครั้งหรือต่อ 1 เดือนนั่นเองนะคะ Date Option ก็ทำการระบุช่วงวันที่ที่ต้องการดึงข้อมูลมา Post GL นะคะ จากนั้นเมนูสามารถคลิกลูกศรลงมาและทำการเลือกได้เลยค่ะ ว่าต้องการดึงเมนูไหนมาทำรายการ Post GL แบบ sum นะคะ จากนั้นให้คลิกที่ลูกศรสีเขียวนะคะ เพื่อเป็นการ retrieve ข้อมูลค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะทำการบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตให้ โดยรายการเดบิตเครดิตนั้นนะคะจะเกิดจากการนำข้อมูลทั้งช่วงวันที่ที่ได้กำหนดนี้นะคะ มาลงบันทึกบัญชีแค่ 1 ใบนะคะ จากนั้นก็running เลขที่เอกสารได้เลยตามปกติ และทำการคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลค่ะ และจะเสร็จสิ้นการ Post GL แบบ sum นะคะ นี่คือตัวอย่างการทำรายการ Post GL แบบ sum ค่ะ